ไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานมอบบ้านให้กับครัวเรือนเป้าหมายการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครัวเรือนเป้าหมาย นายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราลงพื้นที่มอบบ้านให้กับครัวเรือนเป้าหมายครับการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับนายจิรายุทธสุวรรณกิจซึ่งอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดทับแปด หมู่ที่ แปด ตำบลท่าข้าม อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งตกเกณฑ์มิติความเป็นอยู่ก็คือสภาพบ้านผุพังชำรุดทรุดโทรมฐานบ้านไม่มั่นคง แล้วก็คานไม้แอ่นน้ำท่วมไม่สามารถอยู่อาศัยได้โดยมีหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนครับให้การสนับสนุนเงินและวัสดุก่อสร้างในการสร้างบ้าน โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราก็ได้มีการมอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีมอบป้ายบ้านเลขที่และมอบที่นอนหมอนรวมถึงถุงยังชีพแล้วก็ได้เยี่ยมชมภายในบ้านนะครับนี่ฮะด้านในครับ